สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ ปู้จะชวนมาทำเป็ดอบพร้อมกับน้ำราดอร่อยอร่อยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ สูตรน้ำซอสที่หมักเป็ดนะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่สูตรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ขอให้เลื่อนลงไปดูได้เลยค่ะ
วิธีการเตรียมเป็ดนะไม่ได้ทำให้ดูนะ แต่ว่าเป็ดที่ เขามาแบบนี้แล้วนะคะ ต้องนำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เอาเกลือเม็ดนะคะ เกลือหยาบแบบนี้นะคะ ถูให้ทั่วตัวเป็ดเลยค่ะ ทุกซอกทุกมุมทุกอนูของเขาเลยนะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออก แล้วก็มาแช่ด้วยน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชู หรือว่าเป็นน้ำผสมน้ำมะนาวนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ ก็เอามาใช้ได้ค่ะ เป็ดของเราจะไม่มีกลิ่นสาบนะคะ ทีนี้ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ make sure อีกทีหนึ่งนะ ใส่เกลือลงไปเพิ่มค่ะ เอาไปพอกตัวเป็ดนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าจะดับกลิ่นคาวเพิ่มเติมแล้วก็ เพิ่มรสชาติให้กับตัวเป็ดค่ะ เอาเกลือใส่ไปใน เนี่ยในท้องเป็ดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในท้องเป็ดด้วย ขิงค่ะ ใส่เข้าไปยัดเข้าไปในท้องเป็ดนะคะ ขิงพร้อมด้วยใบเตย ช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ เพิ่มความหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ย ตัวใหญ่มากๆ จากนั้นเราก็จะเอาตัวซอสนะคะ ที่เราทำไว้แล้วนะ พอกลงไปนะคะ พอกให้ทั่วตัวเป็ดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปตัวในท้องเขาด้วย ชโลมชโลมให้ทั่วเลยนะคะ โอ้ ขั้นตอนการทำจะเลอะเทอะหน่อยนะ แล้วก็ปูตั้งกล้องได้มุมเดียวนะคะ เพราะว่าสองมือนะคะไม่ว่างนะคะ ที่จะไปขยับกล้อง นะคะ อันนี้จะ หมักไก่ เอ้ย หมักเป็ดให้ดูม้วนเดียวจบค่ะ จากนั้นนะคะก็จะหมักใช้เวลาหมักนานพอสมควรนะ ปู้อยากให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ อยากให้เครื่องปรุงเขาซึมซาบลงไปให้ทั่วๆเป็ดนะ ก็จะหมักทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จัดการอบนะคะ ตอนนี้ช่างจะไม่แน่ใจนะคะว่าเป็ดนี่น้ำหนักสามกิโลหรือว่าสี่กิโลนะ แต่ว่าตัวหนักมากๆเลยนะ ก็จะเพิ่มซีอิ๊วดำไปค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็ดเขามีกลิ่นสาบนะ ปู้จะขอใส่เหล้าจีนนะคะ ลงไปในท้องเป็ดนะคะ แล้วก็ราดข้างบนนิดหน่อยค่ะซีอิ๊วดำเอาสีสันนะคะ จากนั้นก็จะใส่ถุงค่ะ เตรียมเอาไว้อบพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวนำเป็ดของเรานะคะ ที่เราหมักไว้แล้วนะ เดี๋ยวก็นำเข้าเตาอบค่ะ ตัวใหญ่มากๆนะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะเดี๋ยวนี่ค่ะ ผู้ใช้เวลาอบทั้งหมดนะคะ สองชั่วโมงค่ะอือหือ เนื้อฉ่ำๆเลยจ้า หอมมากๆ แล้วเดี๋ยวเราจะทำน้ำราดนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่ายกตัวเป็ดขึ้นก่อนนะ แล้วก็จะเอาตัวน้ำมันนะคะ มาทำเป็นน้ำราดค่ะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ น้ำเข้มข้นมากๆนะคะ สิ่งที่เราจะเติมลงไปนะคะ เดี๋ยวปู้จะเติมเพิ่มรสชาติเข้าไปนะคะ ก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ อยากได้หวานๆหน่อย เติมน้ำผึ้งน้ำมันงา แล้วก็เหล้าจีนค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมแป้งมันฮ่องกงค่ะ แป้งมันฮ่องกงนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ละลายกับน้ำประมาณสามช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะ แป้งมันฮ่องกงนี่นะคะ ทำจากมันฝรั่งนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีก็ใช้แป้งมันธรรมดาหรือว่าเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ มันฝรั่งเดือดแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่น้ำผึ้งค่ะน้ำมันงาค่ะ แล้วก็เหล้าจีน เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ โอ้ยหอม สุดยอด อืม อร่อย อยากได้รสนัวๆหน่อยนะคะ ราดน้ำเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เค็มไปนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อย อยากได้ราดน้ำเยอะๆนะคะ ฉ่ำๆ แล้วก็ขอหวานอีกหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ เมื่อกี้นะคะ ปู้เติมน้ำไป หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่แป้งมันสุดท้ายกันค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ อยากได้รสชาติแบบไหนนะคะ ก็เพิ่มเติมเอาตามใจชอบเลยจ้า เดี๋ยวจะใส่แป้งมันแล้วค่ะ ค่อยๆเทนะคะ แล้วในขณะเดียวกันก็คนไปด้วยนะ ไม่งั้นแป้งจับตัวเป็นก้อนนะคะ ความข้นก็แล้วแต่ความชอบของเราอีกละค่ะ ว่าเราชอบข้นมากข้นน้อย โอ้ยได้น้ำราดเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะตักให้ดูความข้นความหนืดค่ะ ว่าประมาณไหนเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ โอ้โห สุดยอด หอมด้วย ถ้าชอบกลิ่นน้ำมันงาเยอะๆก็ใส่เพิ่มได้นะคะ อืม เป๊ะละค่ะ ปิดไฟได้ค่ะ
Wow.